สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะ มาดูดวงประจำสัปดาห์ค่ะ 29 เมษายนถึง 5 พฤษภาคม 2567 ดวงชะตาของคุณสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ มีไพ่ให้เลือก 3 กองเนาะ เริ่มต้นขออนุญาตให้ตั้งสมาธิกันก่อนนะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ รู้สึกสดชื่นเนาะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายค่ะ สัก3ลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจ หากยังไม่โอเคให้กดพอสแล้วทำต่อไปนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกโอเคละสบายใจละ หายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจไปอยู่ที่หว่างคิ้วนะ เตรียมพร้อมเปิดดวงตาที่3 หายใจออกยาวๆ เปิดดวงตาที่3ออกมาส่งกระแสจิตออกมา ขอดูพลังงานหน่อยนะคะว่า ข่าวดีเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่ 29 เมษายนถึง 5 พฤษภาคมจะเป็นเรื่องอะไรอย่างไรบ้างนะ สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะตั้งมั่นเป็นสมาธิ หากยังไม่ตั้งมั่นกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ ในหัวข้อที่ว่าข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่ 29 เมษายนถึง 5 พฤษภาคม 2567 จะเป็นเรื่องอะไรอย่างไร หากคุณสับสนให้ฟังคำนายมากกว่า1กองนะ หากคุณเด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดียวได้ ใครยังเลือกไม่ได้กดพอสส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันเลย สวัสดีค่ะเห็นหน้าเห็นตากันแล้ว หลังจากได้เห็นไพ่อย่างเดียวก่อนนะ <laughs> มาดูดวงชะตากันดีกว่านะคะ ข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ เซอร์ไพรส์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เริ่มต้นที่กองที่1กันก่อนนะคะมาดูกันค่ะว่า 29 เมษายนถึง 5 พฤษภาคม 2567 นะ จะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างขอดูพลังงานหน่อยสิ โอ้โห สวรรค์บันดาล สวรรค์บันดาลดลให้เรามานะ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนจะมีข่าวดีจากสวรรค์นะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิ ดูเหมือนจะรับรู้แก้ปัญหาอะไรต่างๆได้ถูกจุดถูกที่ถูกทางนะจ๊ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว้า Congratulations เลย congratulations เลย โอ้ย หล่นออกมาอ่ะโอเค โอเค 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 ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำดีได้ดีคนดียังไงก็ได้ดีอ่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยเลย 29 เมษายนถึง 5 พฤษภาคม 2567 สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่ามีรวยอ่ะคนดียังไงก็ต้องได้ดีคนทำดียังไงก็ต้องได้สิ่งดีๆมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณงามความดีที่คุณสร้างมานะจะสวรรค์สรรสร้างสิ่งดีๆลงมาให้บุญกุศลที่คุณสร้างมาสิ่งดีๆที่คุณกระทำมาตลอดต้องบอกเลยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะไรที่ไม่ดีออกไปต้องบอกเลยสัปดาห์นี้ไซมีรางวัลใหญ่รออยู่ มีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสถูกหวยมีโอกาสถูกลอตเตอรี่มีโอกาสว่าจะมีโชคดีมีโอกาสว่าจะมีโชคลาภ การเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมานะในเรื่องของการงานก็มั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีสิ่งดีๆมีข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณทำให้การงานดีส่งผลให้การเงินดีตามไปด้วยทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยลูกค้าลูกหาเข้ามาไม่ขาดสาย เหมือนมีนางกวักมาเรียกกวักเรียกลูกค้าเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณตลอดเวลาเงินเข้ามากมีนะรายได้มากมาย โชคลาภก็มหาศาลดวงรวยดวงดีดวงมีเงินมีทอง ใครแล้วคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะๆนะคะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะมาสู่กองที่2กันบ้างโอ้โชคดีมีชัยชัยโยมากเลยอะนะอ่ะขอดูพลังงานของคนที่เลือกกองที่2กันหน่อยค่ะนะคะว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง29 เมษายนถึง 5 พฤษภานะ29 เมษายนถึง 5 พฤษภาคม 2567 สัปดาห์นี้จะมีข่าวดีมีเรื่องราวดีๆมีเซอร์ไพรส์ดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างขอดูพลังงานหน่อยสิโอ้โห ความพยายามจะเป็นผลแล้ว Congratulations ยินดีด้วยเลยอะไรที่คุณพยายามอยู่อะไรที่คุณตั้งใจอะไรที่คุณมุ่งมั่นไว้ต้องบอกเลยมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนา ความพยายามจะเป็นผลแล้วนะมีโอกาสว่าสมหวังสมหวังสำเร็จดังใจขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ศัตรูภัยพานจะแพ้พ่ายแพ้ดวงชะตาตัวเองไปดวงแรงดวงแข็งดวงดีดวงกลับมามีพลังอำนาจวาสนาบารมีที่ยิ่งใหญ่มีโอกาสเหลือเกินใครตั้งตัวจะเป็นศัตรูใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงตัวเองไปใครคิดไม่ดีจะแพ้ดวงชะตาตัวเองไปเองนะความพยายามของคุณจะเป็นผลสิ่งดีๆจะเข้ามาขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ช่วงนี้ดวงดีชีวิตจะถูกอกถูกใจเหรอคาดหวังอะไรไว้ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้ได้แน่นอน การงานจะมั่นคงการงานจะ happy ราบรื่นดีประสบความสำเร็จธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตเป็นไปดังใจส่วนในเรื่องของการเงินนั้นไซต้องบอกเลยคาดหวังเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเข้ามาในสัปดาห์นี้ เงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลกองทองไหลมาชีวิตอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขสุขกายสบายใจ ความรักต้องบอกเลยคนดีๆจะเข้ามาคนที่ไม่ใช่ออกไปช่างมันนะเพราะคนดีๆที่จะทำให้ชีวิตสุขสันต์เขาจะเข้ามาในเร็ววันในสัปดาห์นี้ ขอดูขออีกสักนิดขออีกสักหน่อยขออีกสักน้อยขออีกสักหน่อยโอ้โห ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์สัปดาห์นี้ดวงดีมีโชคลาภมีโอกาสว่าจะได้โชคลาภมีโอกาสจะมีโชคดีมีโอกาสจะได้รับข่าวดีมีโอกาสว่าชีวิตจะมีเซอร์ไพรส์ ดูเหมือนหยิบจับอะไรราบรื่นเรียบร้อยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวย สุดท้ายขอดูพลังงานหน่อยโอ้โหชีวิตเปลี่ยนผ่านแล้วสัปดาห์นี้เตรียมตัวเลยชีวิตของคุณจะพลิกผันแบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดมีโอกาสรวยแบบไม่รู้เรื่องมีโอกาสปังแบบไม่รู้ตัวมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันมีโอกาสว่าความสุขสมหวังนั้นจะเข้ามาแบบกระทันหันแบบไม่รู้ตัว ใครแล้วก็นายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะกองสุดท้ายกันแล้วค่ะขอดูพลังงานกันหน่อยสินะว่าสัปดาห์นี้นะ7วันนี้จะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างขอดูพลังงานหน่อยใบที่1มาค่ะโอ้ใบที่2มาค่ะ โอ้ใบที่3มาค่ะ โอ้ใบที่4มาค่ะ อ้าวใบที่5มาค่ะโอ้โห Congratulations เลยโอ้โหต้องบอกเลยขอแสดงความยินดีด้วยเฮงเฮงปังปังโชคดีมีชัย7วันนับตั้งแต่นี้ไซต้องบอกเลยชีวิตจะยิ่งใหญ่ชีวิตจะดีกว่าเดิม ใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยดวงชะตาดีมีโอกาสเลยตั้งแต่7วันนี้เป็นต้นไปนะดวงชะตาจะพลิกพื้นพลิกฟื้น แค่นะ <laughs> พลิกฟื้นพลิกผันมีโอกาสว่าชีวิตจะเปลี่ยนผันไปสู่จุดที่ดีขึ้นจุดที่ปังขึ้นจุดที่สำเร็จขึ้นจุดที่ชีวิตดวงชะตาดีกว่าเดิม การงานจะดีกว่าเดิมมั่นคงมั่งคั่ง happy มีความสุขสุขกายสบายใจงานสุขกายสบายใจ happy มีความสุขมากกว่าเดิม ธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์ร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีมากกว่าเดิม การเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินคล่องตัวมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายมีรายได้มีรายรับมากกว่าเดิม ชีวิตจะดีกว่าเดิมในรอบๆด้านทั้งการงานการเงินธุรกิจและเรื่องของความรัก ชีวิตจะสุขกายสบายใจมากกว่าเดิม มีอำนาจวาสนาบารมีมากกว่าเดิม ต้องบอกเลยก่อนหน้านี้เหนื่อยล้ามีอะไรติดขัดมีปัญหาอุปสรรคแต่ต้องบอกเลยตอนนี้จุดเปลี่ยนของคุณแล้ว7 วันนี้จุดเปลี่ยนของชีวิต ดวงชะตาเปลี่ยนนะดวงชะตาเปลี่ยนฟ้าเปลี่ยนจังหวะชีวิตเปลี่ยนนะอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปแล้วมันเหมือนกับคุณได้ชดใช้หนี้กรรมอะไรต่างๆที่คุณได้ทำไปแล้วอะไรที่ไม่ดีจบไปชดใช้ไปแล้วหมดแล้วนะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสรรพเคราะห์เสนียดจันไรอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปแล้วบุญกุศลทำงานแล้วบุญกุศลที่คุณสร้างไว้ส่งผลให้ดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมภายใน7วันนี้ นับตั้งแต่คุณดูคลิปนี้เป็นต้นไปใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย